ในที่สุดก็เปิดม่านนะครับสำหรับคู่ที่ เจ็ด ของมังงะ Record of Ragnarok หรือมหาศึกคนชนเทพ ซึ่งคอนเซ็ปต์ของคู่นี้ก็คือ ราชาปะทะราชา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เมเมอร์ Channel นะครับ ใกล้สิ้นเดือนแบบนี้ก็มีตอนใหม่ออกมาแล้วนะครับสำหรับมังงะ Record of Ragnarok หรือมหาศึกคนชนเทพ ตอนที่ ห้าสิบหก ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ระหว่างกินซีฮ่องเต้จักรพรรดิองค์แรกของจีนปะทะฮาเดสเจ้าแห่งนรก ตัวในตอนที่ ห้าสิบหก นี้เนี่ยจะโชว์ให้เห็นอาวุธของทั้งสองคนนะครับที่นำมาสู้ในการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาวิเคราะห์อาวุธของกินซีฮ่องเต้กันดีกว่า โดยศาสตราวุธชิ้นนี้ของกินซีฮ่องเต้เนี่ยได้วรุณมาจากอาวิโต้น้องสาวลำดับที่ สิบ ของ สิบสาม พี่น้องวาลคิรี่นะครับซึ่งเจ๊แกเนี่ยเป็นฝาแฝดกับเฮิร์กน้องสาวลำดับที่ สิบเอ็ด ซึ่งเคยเป็นวอลลุ่มของแจ็คเดอะริปเปอร์ โดยศาสตราวุธของกินซีฮ่องเต้เนี่ยน่าจะเป็นการนำอาวุธทั้ง ห้า และธาตุทั้ง ห้า ของจีนมาใช้ประสานรวมกันเพื่อใช้ในการต่อสู้ อาวุธทั้ง ห้า ของจีนเนี่ยก็ประกอบด้วยเกราะ ดาบ หอก หน้าไม้ และทวนวงเดือน ธาตุทั้ง ห้า ของจีนประกอบด้วยธาตุทอง ธาตุน้ำ ธาตุไม้ ธาตุไฟ และธาตุดิน ซึ่งคุณสมบัติของธาตุทั้ง ห้า มีดังนี้ หนึ่ง ธาตุทองมีคุณสมบัติดูดซับพลังงาน และให้ความแข็งแกร่ง สอง ธาตุน้ำมีคุณสมบัติให้ความชุ่มชื้นและความหนาวเย็น สาม ธาตุไม้มีคุณสมบัติในการแพร่กระจายและการเจริญงอกงาม สี่ ธาตุไฟมีคุณสมบัติให้ความร้อนและความอบอุ่น ห้า ธาตุดินมีคุณสมบัติในการกำเนิดสรรพสิ่งต่างๆ ซึ่งถ้าดูจากตอนนี้เนี่ยเฮียเกน่าจะอยู่ในโหมดชุดเกราะของธาตุทองนะครับที่มีคุณสมบัติในการดูดซับพลังงานมันใช้สู้กับฮาเดสนะครับที่ใช้หอกสองง่ามในการโจมตีนะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆเนี่ยพวกเราน่าจะได้เห็นการใช้อาวุธทั้งห้าและธาตุทั้งห้ามาใช้ประสานรวมกันไม่ใช่ในการต่อสู้ครั้งนี้ก็เป็นได้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับจะรออ่านนะ